บรรยากาศนะคะ อันนู้นตรงโน้น อ๋อ มาแล้วคุณแม่ รถ รถปลูกปิ้วๆนะคะ ให้พี่ถังวิ่งไปหาปู่นะคะ ให้ไปอยู่กับปู่ เดี๋ยวจะไปดูรถปู่ใกล้ๆนะ ไปเลยลูกไปหาปู่เลย ไปอยู่กับปู่เลย ไปแล้ว บอกให้ไปหาปู่ ปู่นั่งอยู่ที่ไฟเหล็กโน่น ให้พี่ถังไปหาปู่นะคะ เดี๋ยวจะไปดูรถเขาใกล้ๆ ไปสิลูก หาเงิน หาเงินไปหาปู่เลย จะไปดูรถปู่เขาใกล้ๆซะหน่อย เดี๋ยวพี่ตามแล้วลุงเขาจะกลัวพี่ถังอีก นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ยามเย็นเรายังปลูกข้าวโพดอยู่นะคะ อันนี้ข้าวโพด สัตว์นะคะ เป็นพันธุ์ เจ็ดแปดเก้ากับสามสามเก้านะคะ คนละฝั่ง นะคะ อันนี้เราทำระบบดึงน้ำใส่นะคะ แล้วก็ปล่อยนะคะ มีร่องอยู่นะคะ พ่อเขาทำร่องไว้แล้วนะคะ ส่งพี่ก่อนให้ให้ไปอยู่กับปู่ก่อน โดดโดดโดด มาสิ ขึ้นมา มันหาทางขึ้นเดี๋ยวก่อน มาเร็ว บรรยากาศนะคะ ฝั่งนู้นปลูกเสร็จแล้ว เหลือฝั่งนี้นะคะ นี่ร่อง ร่องนะคะ ที่จะดึงน้ำแล้วก็ปล่อยออก เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ ไปท้ายนู่น ให้พี่ถังอยู่กับปู่ไปแล้ว ขึ้นไฟเหล็กอยู่กับปู่ไปแล้วนะคะ เนี่ยรถรถรถปู่รถเทรถอาซีนะคะ แว่นอาซีมานะคะ บรรยากาศ ยิ่งเย็นยิ่งคึกนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว นะคะนะคะพี่ถังอยู่นู่น